คุณหรือเปล่าคะที่อยากรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำเนี่ยมันจะออกดอกออกผลหรือทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เมื่อไหร่ ถ้าคุณกำลังลังเลสงสัยอยู่แล้วแล้วก็คุณลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ เขาบอกว่าคนสำเร็จนะคะจะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยจะสร้างสภาวะที่เหมาะสม งงใช่ไหมคะว่าสภาวะที่เหมาะสมมันคืออะไร สภาวะที่เหมาะสมอะค่ะครูพีชจะเปรียบไปก็เหมือนกับว่าสรุปได้ง่ายๆก็คือมันคือคำว่าประสบการณ์ค่ะ วันนี้คุณสังเกตไหมคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะสาขาอาชีพใดนักกีฬาหรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจ เขาได้สร้างบางสิ่งบางอย่างไว้เป็นทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว สิ่งนั้นเราเรียกมันว่าประสบการณ์ค่ะ ดังนั้นคนสำเร็จส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่มาก จะมีเที่ยวบินที่มาก จะทำจนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญในตัวของเขาหรือสิ่งสิ่งนั้นที่เขากำลังเลือกที่เขากำลังเดิน คุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณกำลังที่จะอยากประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณเลือก คุณก็ควรที่จะทำตัวให้เป็นนักสร้างสภาวะที่เหมาะสม เรียนรู้ลงมือทำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จนกลายเป็นความชำนาญในตัวของคุณ แล้วเมื่อนั้นล่ะค่ะ สิ่งที่คุณสะสมมาเนี่ยมันจะออกดอกออกผลในระยะเวลาที่มันเหมาะสมที่มันควรจะเกิด และครูพีชจะบอกเลยนะคะว่าไอ้ความสำเร็จที่คุณอยากจะได้เนี่ยค่ะ คุณต้องยืนหยัดนะคะ อยู่ให้นานพอ แล้วก็อดทนรอความสำเร็จได้ คุณเคยคิดไหมว่าบางอย่างอ่ะคุณเก่งนะ แต่คุณไม่สามารถที่จะสำเร็จได้เพราะคุณไม่มีความอดทนมากพอที่จะรอคอยในวันที่มันเหมาะสมคู่ควรกับตัวของคุณ ครูพีชจะบอกแบบนี้นะทุกคน จิ้งจกเนี่ยเวลามันหิวเนี่ยนะคะ มันก็เดินไปหาแมลงกิน แล้วมันก็จะต้องเดินหาแมลงกินแบบนี้ไปตลอด แต่คุณเห็นไหมคะว่าแมงมุมเนี่ยก็เป็นสัตว์ตัวเล็กๆเหมือนกัน แต่แมงมุมเนี่ยใช้เวลานานมากในการที่จะถักทอเส้นใยแต่ละเส้น ไขว้ไปไขว้มาโยงไปโยงมา จนเกิดเป็นใยแมงมุม แล้วมันดียังไงรู้ไหมคะกับการอดทนรอคอย แมงมุมก็จะนั่งรอแมลงเนี่ยค่ะ บินให้มาติด แล้วก็เดินไปกินอย่างความสบายใจ ความสำเร็จของคุณก็เหมือนกันนะคะ วันนี้คุณควรจะอดทนรอความสำเร็จคุณให้ได้ ระหว่างทางให้คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และคุณเชื่อไหมคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความชำนาญ และเมื่อเวลาที่มันเกิดผลลัพธ์ที่คุณอยากได้เนี่ย เวลานั้นล่ะค่ะ เขาเรียกว่า สภาวะที่เหมาะสม คนสำเร็จหลายๆคนไม่มีใครโชคดีกว่า ไม่มีใครโชคดีกว่าใคร แต่คนสำเร็จทุกๆคนค่ะ สร้างสภาวะอันเหมาะสมไว้ให้กับตัวเขาเอง ทุกๆคนแบบนั้นทุกประการ คุณเองก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะคะ รีบๆเรียนรู้ลงมือทำเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วเมื่อนั้นค่ะ เมื่อสภาวะที่เหมาะสมมา คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้มาทั้งชีวิตค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูพีทนะ กดหัวใจใครฟังจบพิมพ์ว่าสภาวะที่เหมาะสมแล้วเจอ